ครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินฟ้าคำลนนะครับนอนกล่อง ฟ้าคำลนจังหวัดพิจิตร ฟ้าคำลน ฟ้าคำลนนอนกล่องเอาหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาท หลวงพ่อเงินฟ้าคำลนหกร้อยบาท คำข้าวรุ่นสองหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุงนะครับ พิมพ์สวยนะครับ พิมพ์กดลึกพระสวยหน้าตาติดชัดนะครับ นะเลี่ยมกรอบเลเซอร์ ชั่วโมงตอนฮิตๆกรอบแบบนี้ต้องมีสี่ร้อยนะ เนี่ยมันเลี่ยมกันเนี่ย นะพร้อมกรอบนี่เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท หลวงพ่อพระใสนะครับปีสี่สี่ พระใสปีสี่สี่อุดกิ่งตอกโค้ด ด้านล่างนะครับโค้ดด้านล่าง กิ่งตอกโค้ดเอาแปดร้อยนะครับพ่อพระใส
นี่ก็ดีเลย
เหลี่ยมวินเทจ แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาท พ่อพระใส เหรียญสมเด็จย่าเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ หน้ากากทองคำแท้นะทองคำ หน้ากากไม่ใช่ไม่ใช่ลงยานะครับเป็นทองคำแท้ เนื้อเงินหน้ากากทองคำ เอาพันห้านะครับพันห้าเนี่ยออกจากวัด ให้บูชาเนี่ยต้องมีไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน นะเนี่ยอันนี้เอาพันห้า เนื้อเงินหน้ากากทองคำ ยี่สิบห้าศตวรรษนะครับมีเข็ม ยี่สิบห้าศตวรรษมีเข็มจมูกโด่งนะครับ มีเข็มจมูกโด่ง
เวลา ช่วงอากาศร้อนอย่างเดือนเนี้ยก็ย่นอีก แต่ถ้าแบบอากาศปกติตอนเดือนเย็นๆก็
มีเข็มจมูกโด่ง
แต่อย่างเงี้ย
เอา หนึ่งพัน บาทนะครับยี่สิบห้าศตวรรษ หนึ่งพัน บาท ใบโพหลวงพ่อลีวัดอโศการามนะครับ นะหน้าตาติดชัดเนื้อดำ
พี่ดูนะ อันนี้คือเดือนเมษา
ใบโพพ่อลี เนื้อดำนะครับ หน้าตาติดชัด เอา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาท
ไม่มีอะไร ผมยาวผิวเจียเจียออกได้
เหรียญรุ่นแรก
แต่มันเจียยาก
นะรุ่นแรกหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง
มันไม่ใช่เดือนนี้แต่เดือนปกติ
นะรุ่นแรกหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองกระไหลทอง
ห้าร้อย เพราะว่าผมแยกมัน
เป็นเหรียญทองแดงกระไหลทองนะครับ
เปลี่ยนใหม่ จ้า ตามนั้นแหละ
เอา สามพัน บาทแล้วกันนะครับพระสวยมากสวยเดิม รุ่นแรกหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง สามพัน บาท เหรียญหลวงปู่หลิวนะครับหลวงพ่อหลิว หลวงพ่อหลิว
ผมขายเองนะผมขายได้องค์ละสามพันสี่ อ่าผมไม่ได้นี่เลย
แต่ราคา
ก็ราคาเดียวกันนะผมก็ขายไปใกล้
หลวงปู่หลิวหลวงพ่อหลิวเหรียญกลมนะครับสี่ร้อยบาท อ่ะสี่ร้อยบาท พระพุทธชินราชหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับพระพุทธชินราช
ไอ้
ปู่หมุนเสก
เนื้อสวยๆไอ้เนี่ยแผ่นแผ่นปั๊มเนี่ย
หลวงปู่หมุนปลุกเสก
ไม่เจอ ตั้งแต่กลุ่มปิดแล้วผมบอกเลยระบบผมเพี้ยนเลย
เออไอ้เหี้ยกูงงกูอะ
เพราะว่า มันเพี้ยนเลยล่ะ
มันขายดีนะ
เพราะว่า
เหรียญชินราชปู่หมุนเสกห้าร้อยนะห้าร้อยบาท
แล้วทำไมมันเลย
ในหลวงสามรอบตรงนี้สวยต่อโค้ดนะครับต่อโค้ดด้านหลัง
มาร้อยนึงก็เอาทำได้นะ
สามรอบสวยๆต่อโค้ด
มันขายได้เกินอยู่แล้ว
ลงมาร้อยเกินแต่แบบว่า
ไม่ไม่ถึงไม่ได้ถึงร้อยแบบทำทำแบบ
สามรอบต่อโค้ดเนี่ยหกร้อยนะหกร้อยบาท
เออให้ได้เลย
โพย้อยหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามนะครับ โพย้อยหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามแปดร้อยบาท
แต่ตอนนี้เริ่มมาไปทำ
สมเด็จโพย้อยนะแปดร้อยบาท
ปล่อยแล้วต้นแล้วแม่ค้าเก๊ลบ
หยดน้ำเนื้อเงินหลวง พ่อเกษมนะครับแปดร้อยบาท
ตัวนี้มีแปดร้อยมัดไป
หลวงพ่อเกษมสองห้า สามหกนะ
ไม่ถึงไม่รู้ จะเอาไม่ถึงไม่รู้
สองห้าสองหกนะโหพาลึกไปลึกนะต่ำกว่าปีสามศูนย์นะ เนื้อเงินแปดร้อย แปดร้อยบาท ป่ามะไฟพิมพ์ใหญ่กระไหลเงินนะครับ ป่ามะไฟพิมพ์ใหญ่กระไหลเงิน แปดร้อยบาท
อืมพระพระเหตุพระอะไรเราก็ไม่อยากซื้อ
ป่ามะไฟพิมพ์ใหญ่กระไหลเงินแปดร้อยบาท เหรียญของขวัญรุ่นสามหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาท หายากนะครับ
แต่ว่ามีให้ความจำได้
เหรียญพระเหรียญของขวัญหลวงพ่อสีดำแปดร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อขอม
ที่
สุพรรณบุรี
ส่งให้ทีเดียว
หกร้อยบาทนะครับ
แต่ตอนนั้นมันบอก
ปีหนึ่งหนึ่ง หกร้อยบาท
ว่าจะได้ให้ความไม่สองชุดมั้ง
เลี่ยมวินเทจ ยอดขุนพลหลวงพ่อเอียนะครับยอดขุนพลหลวงพ่อเอีย ยอดขุนพลหลวงพ่อเอียสี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อโสธรเนื้อเงินนะฮะห้าร้อยบาท อุ้ย พ่อโสธรเนื้อเงิน ห้าร้อยบาท ต่อโค้ด วัดโสธร ลงยาน้ำเงินนะครับห้าร้อยบาท เนื้อเงินเนื้อเงิน เหรียญคุ้มเก้าเนื้อเงินนะครับในหลวง รอเก้าหนึ่งพันสองร้อยบาท คุ้มเก้าปีสองสองผู้โตผู้เสก หนึ่งพันสองร้อยบาท
เนี่ย
สมเด็จคันธราชนะครับวัดสารนาแป้ชีบุญเรือนสามร้อยนะฮะสามร้อย หลังเรียบ ไม่ค่อยเจอนะสามร้อยบาท หลังเรียบ สมเด็จหลวงพ่อออดวัดบ้านช้างอยุธยา หลวงพ่อออดหลังรูปเหมือนหลวงพ่อออดวัดบ้านช้างจังหวัดอยุธยา เอาหกร้อยนะหกร้อยบาท เหรียญ พระล่วงดอยสุเทพปู่โต๊ะพ่อกวยเสกนะครับอันนี้เป็นเจดีย์นูน เลี่ยมวินเทจสามร้อยสามร้อยบาท ก็ พระกล่องเนื้อเงิน หลวงปู่ค่ำวัดวังว่านะครับเนื้อเงิน มีเนื้อเงินอยู่สี่เหรียญนะเงินยาเงินยาแดง ยาแดงขอบเขียว ยาแดงนะครับยานี้ยาแดงขอบน้ำเงิน องค์กลางนี่เป็นเนื้อนวะนะครับให้ดูเนื้อนวะดีกว่า หลวงปู่คล่ำ ชุดกรรมการแน่เลย เนื้อเงินสี่นวะหนึ่ง ตอกโค้ดสังกตินะครับวัดวังว่าจังหวัดระยอง หยดน้ำ สี่ห้าองค์เนี่ยพันแปดร้อยบาทนะครับ ได้ห้าองค์ได้เงินสี่นวะหนึ่งพันแปดร้อยบาท ใครสนใจรายการไหนก็ ทักไลน์นะฮะ ดีไลน์ A C A L V E T E นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ